สวัสดีครับท่านผู้ชม คุณตาวิถีไทย กินข้าวน้ำซ้ำปลาแรงเสร็จแล้วก็มาหาเลาะเบิ่งต้นไม้มงคลเนาะท่านผู้ชมเนาะ มีต้นอะไรเนาะคุณตาวิถีไทยนี่เมื่อแรงนี้นี่ เออ อยากมาเบิ่งอยากมาแยงต้นไม้กับคุณตาเพิ่นนี่ <laughs> เออ คุณตาวิถีไทยเอ้ย เอาอะไรที่เขากำลังฮิตฮิตนะมาเบิ่งแน่เพิ่นว่าพวกบอนฮกหลง อ่ากวนอูบอกหรือว่าเป็นพวก อ่าปีกกินนรีหรือหงหยกนะมาให้เบิ่งแน่เพิ่นว่ามีอยู่บ่ในสวนคุณตาวิถีไทยนะมีนะแต่ว่ามีน้อย <laughs> มีแค่ต้นสองต้นท่านผู้ชมไหมอันยังมีบ่หลายเนาะเออเพราะฉะนั้นก็พอได้เบิ่งได้แยงพอได้ชื่นตาชื่นใจ พอได้มีอ่ามีแฮงเวลาที่เฮาเบิ่งต้นไม้มงคลเฮานี่เวลาที่เขาอ่าพลิ้วตามลมเนาะพลิ้วตามลมเนี่ยโอ้ คุณตาวิถีไทยเอ้ยอืม ปีกกินนรีหรือกวนอูต้นนี้นะบอกมีคนบอกว่า คุณตาวิถีไทยอันใดคือกวนอูอันใดคือปีกกินนรีเพิ่นว่า อันใดคือ หงหยกเพิ่นว่าโอ้มีสามชื่อผู้ใด ที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งนะอืม อันใดกันแน่เพิ่นว่าอันนี้คุณตาวิถีไทยก็เริ่มบ่ชัดเจนเนาะเพราะว่าเวลาที่เข้าไปเบิ่งใน เว็บไซต์หรือว่าอยู่ใน คนที่กระเจ้าเอาบ่อนมารีวิวเนาะบางบางเว็บไซต์บาง YouTube เพิ่นก็บอกว่านี่คือฮกหลง เอออันนี้คือกวนอูเพิ่นว่าเออสีแดงๆแบบนี้แหละนี่เนี่ยแบบนี้แหละเออและบางคนเพิ่นก็บอกว่าอันนี้คืออ่าปีกกินนรีเพิ่นว่าเอ้าก็สีแดงแบบนี้แหละปีกกินนรีนี่อ่ากินนรีก็คือตัวละครที่อยู่ในอ่าอันนั้นเนาะวรรณคดีเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ บาทนี้แล้วก็มีอีกเว็บไซต์นึงเพิ่นก็บอกว่านี่คือหงหยกเพิ่นว่าอ้าวแล้วกันตัวใดกันแน่คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าคุณตาวิถีไทยก็เริ่มสับสน บางคนก็บอกว่า เป็นต้นไม้ที่อยู่ในตระกูลเดียวกันเออพอฟังขึ้น เออแต่สิคนละต้น บางคนก็บอกว่า เป็น เป็นชื่อเป็นต้นไม้เดียวกันนี่แหละแต่เขาเรียกชื่อต่างๆกันออกไปเพิ่นว่าบ้างเรียกกวนอูบ้างเรียกหงหยกบ้างเรียกปีกกินนรีเพิ่นว่าอ้าวแล้วกันเออเอา อย่างไรก็แล้วแต่เนาะท่านผู้ชมเนาะ ต้นไม้ใบบอนใบนี้นี่ก็มีความเป็นมงคลมีความสวยงามแม้นว่าใครจะตั้งชื่อว่าอะไรอีกอื่นๆอีกเนาะบางคนอาจไป ต่างสถานที่ ไปต่างแหล่งต่างแห่งต่างหนก็อาจจะตั้งชื่อที่แตกต่างไปจากตนนี้ปาทิโท ได้การได้การคุณตาวิถีไทย อินเทรนนำกันคือกันเนาะจันเนาะเออบ่แม่นธรรมดาได้นี่ อันใดที่เขามีเจ้าก็พยายามสืบเสาะหามารีวิว <laughs> บ่ได้บ่ได้บ่ได้ได้เออ เพราะว่าอย่าง เดี๋ยวสิตกเทรนอืมเดี๋ยวสิตกเทรน <laughs> ยังพอได้เว้าได้จ๋านำคนเขาแน่ว่าว่าเออ คุณตาวิถีไทยเอา YouTube เออ YouTube นี่มารีวิวต้นนั้นต้นนี้ต้นนี้ต้นนั้นแก้วสารพัดนึกเออเออกวนไอ้นี่ยังกว่ากวนอิมนี่นี่กวนอิมเออหรือจะเป็นต้นพญาเสวตเนาะพญาเสวต นกคุ้มอืมบุษบาพารวยต้นบุษบาด่างเออหรือจะเป็นต้นเสน่ห์จันโกเมนคราแววมยุรา คราขุนแผน คราพลอยไพรินโอ้ผูกทั้งผูกหลายเออ ต้นไม้มงคลที่คุณตาวิถีไทยและก็แก้วสารพัดนึกก็กำลังสิออก ใบอีกล่ะท่านผู้ชมเห็นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่ สิแทงช่อดอกช่อไอเอช่อใบขึ้นมาอีกละเนาะเออปาทิโทคือออกใบดุแทะคุณตาวิถีไทยเออแก้วสารพัดนึกต้นนี่ออกดุได้เกือบอาทิตย์ละใบโอ้ จังหน่อยแทงตัวนี้ใหญ่ขึ้นมานี่ใหญ่ขึ้นมาปุ๊บตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาเลยเนาะแต่ว่าพระเอกนางเอกของเรื่องในวันนี้ก็คือ นกนกท่านผู้ชม ตัวดำๆที่มาอยู่ในสวนของคุณตาวิถีไทยฮะล่ะ เพิ่นยังสงสัยสิเป็นห้างนอนเขาแหละไปแถวนี้ห้องแจ๊ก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 อยู่เออหาหมู่หาอย่างนอนว่าง่ายๆไป เออเอาก็เป็นเรื่องของนกเนาะท่านผู้ชมเนาะ กวนอูหรือปีกินรีหรือหงหยกนี่ถ้าหากว่าเอาไปปลูกไว้ในกระถางมังกรเพิ่นว่า ในห้างทอง คงจะเป็นการดีไม่น้อย เป็นมงคลแน่นอนถ้าไปปลูกในกระถางมังกรนี่เพิ่นว่าเออมันงาม มันมีเสน่ห์ เวลาที่คนแขกไผไปมาเห็นก็บอกว่าโหผู้จัดการเออเออในห้างทอง ต้นปีกินรีหงหยกหรือกวนอูต้นนี้นี่ทำไมมันสวยงามจังเลย ในห้าง เอามาทำเป็นกระเช้าของชำร่วยด้วยใช่ไหมครับหมอสันป้ามีคนถามได้ เออในห้างบอกว่าไหนๆในห้างบอกว่า ครับหมอสันตอบแบบมั่นใจเลย ใครมาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองมาขายทอง ก็จะได้ปีกินรีต้นนี้ไปเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้หมอสันปาทิโท ดีใจขนาด ผมนี่ไปซื้ออ่าทองร้อยย่านเอ็ดเจ็ดย่านร้านทองนี่บ่เคยมีจักเทื่อที่สิได้ของชำร่วยที่เป็นต้นไม้มงคลแบบนี้บางคนบอกว่าโหคุณตาวิถีไทยร้านทองห้างทองแบบนี้มีอีหลีบ่ในโลกอันนี้ว่าซั่นบ่มีนะไปซื้อร้อยย่านเอ็ดเจ็ดย่านร้านทองนี่ไปทั่วประเทศแหละภาคเหนืออีสานตะวันออกตกเหนือใต้ออกตกบ่มีอย่างให้ก็มีปฏิทินในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะเบิดแค่นั้นและก็ซองซองใส่ใส่ทองสีแดงถุงถุงนะถุงแดงนะแค่นั้นแหละบางทีก็ไม่ได้สวมใส่แหวนออกมาแล้วก็สวมใส่นิ้วออกมาแล้วก็จบบ่ได้อย่างอีก <laughs> แต่ห้างทองของเพื่อนนี่บ่แม่นเพิ่นว่าห้างทองแนวใหม่อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนรุกใหม่คือจะคืนกำไรให้ลูกค้าเพิ่นว่าโอ้ได้การบัดนี้ผู้จัดการผู้จัดการบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ยต้นนี่นี่นี่กวนอูปีกกินรีหรือหงหยกนี่ถ้าหากว่าผมเอาไปปลูกไว้อยู่ในป้ายหน้าด้านหน้าโรงแรมป้ายโรงแรมนี่เออมันคงจะดีไม่น้อยมันคงจะเป็นอะไรที่แบบว่าปะคนนี่เบิ่งแล้วเบิ่งอีกโรงแรมอันนี้คืองามแท้มีต้นไม้ต้นบอนสวยๆนี่มาปลูกไว้ด้านหน้าโรงแรมนี่โอ้เออถ้าหากด้านหน้าสวยขนาดนี้แล้วด้านในนี่สิบ่งามขนาดบอกว่าสั้นเอาเรามาพักมาจัดกิจกรรมอะไรอยู่แถวนี้แหละว่าสั้นอืมปาทิโทจัดกิจกรรมต่างๆก็ต้องได้รับการอนุญาตจากอำเภอจังหวัดเนาะถ้าเกินไม่เกินห้าสิบคนอาจจะสิบคนยี่สิบคนแบบนี้ประชุมเล็กๆกลุ่มเล็กๆเว้นระยะห่างเออบาดนี้พอพักเที่ยงกินข้าวเที่ยงก็ลงมาผู้จัดการปีกกินรีใช่ไหมที่อยู่ในสวนผู้จัดการนะผู้จัดการบอกว่าถูกต้องครับปีกกินรีโอ้อยากได้เอามาปลูกเด้ผู้จัดการทำยังไงดีมันสวยมันสวยผลมาผู้จัดการบอกว่าวันนี้เราได้เตรียมปีกกินรีไว้ให้พวกท่านแล้วเนาะเออคนละหนึ่งกระเช้าเป็นกระเช้าขอบคุณที่มาพักที่โรงแรมของเราสันโป้ดีใจขนาดเพื่อนบอกว่าตั้งแต่ไปพักโรงแรมไปจัดกิจกรรมอะไรมานี่บ่เคยมีจักเทื่อที่สิได้ต้นปีกกินรีนี่มาเป็นกระเช้าของชำร่วยเอามีโรงแรมของท่านนี่แหละว่าสันเอาเดี๋ยวเราจะให้คะแนนความพึงพอใจระดับระดับความพึงพอใจเอาดาวเนาะเอาดาวนี่ยิบใส่หนึ่งสองสามสี่ห้ายิบใส่ในตะกร้าอืมโอ้ได้การบัดนี้ ห้องเรียนห้องหนึ่งเนาะนักเรียน เพิ่นกะคุณครูเพิ่นก็เอาต้นอันนี้นี่นี่ปีกกินรีนี่เข้ามาบอกว่านักเรียน วันนี้คุณครูจะพาพวกเธอวาดและก็ระบายสีต้นปีกกินรีนี่นะสันเป็นต้นบอนสีที่มีความสวยงามเพิ่นว่าโอ้โห นักเรียน ทึ่งในความงามของต้นปีกกินรีบอกว่าโอ้ คุณครูครับ อ่าถ้าผมจะเอาไปเป็นต้นไม้เศรษฐกิจเพาะพันธุ์ขายนี่จะได้ไหมครับคุณครูบอกว่าดีมาก แต่คุณครูขอแนะนำเธอนะคนที่ถามก็คือวิถีไทยเนาะเด็กชายวิถีไทยนี่ เออสนใจเรื่องต้นไม้อยู่แล้ว อ่า ขอแนะนำเธอถ้าเธอจะขายต้นไม้ให้เอาต้นไม้อื่นๆไปขายด้วยเนาะอย่างเช่นนี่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 อ่ากวนอิมหรือเศรษฐีใหม่หรือต้นนี่นี่นี่ อะไรอ่า พญานคราชด่างต้นขาไก่ด่างเนาะอ่าภูราชินีหินอ่อนภูงาช้างแก้วสารพัดนึก เอาไปขายน้ำกันเด้อวิถีไทยเด้อเออเพื่อเวลาที่ลูกค้าถามหากะสิได้ มีให้ลูกค้าว่าซั่นเออ เออ บัดนี้ในระดับมหาลัย อาจารย์เพิ่นก็บอกว่าสัปดาห์หน้า เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ ต้นไม้ที่มีชื่อว่า อ่านี่ปีกกินนรีนี่ว่าซั่นเพราะฉะนั้นเธอ ในสัปดาห์นี้นี่เธอไปหาข้อมูลมาลงพื้นที่ไปเบิ่งในตำรับตำราในหนังสือหนังหาที่มีคนเขียนไว้เนาะว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรทำไมถึงชื่อตัวนี้ อ่ากวนอู ปีกกินนรีและอันนี้อ่าหงหยกนี่เป็นชื่อเดียวกันไหมเป็นเป็นต้นไม้อันเดียวกันไหมหรือคนละต้น เออ ไปหาข้อมูลมาแล้วเราจะมาเรียบรวบรวมเป็นหนึ่งเล่ม อ่าพอสัปดาห์ผ่านมา วันเสาร์อาทิตย์ห้องนี่เฮียนเสาร์อาทิตย์เนาะ เอาวิถีไทยเธอออกมา present หน้าห้องสิ วิถีไทยก็ออกมานะ พูดถึงต้นไม้ที่มีชื่อว่ากวนอูนี้หรือปีกกินนรีนี้เนาะอ่า เพื่อนๆก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้จดบันทึกลงอ่าในหนังสือบัดนี้อาจารย์เพิ่นบอกว่าโอ้บ่ได้บ่ได้ต้องเฮ็ดเป็นลงในเว็บไซต์เพื่อว่าหยังเพราะว่าเวลาที่ คนที่มาศึกษาดูข้อมูลนี่ถ้าในห้องสมุดนี่มันสิซุ่มเสี่ยงต่อการติดโควิด สิบเก้า เนาะก็เลยว่าเอาแบบนี้ซะอืมให้พวกเธอโหลด คีย์ข้อมูลลงในเว็บไซต์ของเฮาใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับปีกกินรีอันนี้ก็เข้าไปหาเบิ่งเนาะในอินเทอร์เน็ตเออไปกดหาเบิ่งแล้วก็เออก็สิเห็นข้อมูลอันนี้เออโดยที่บ่ต้องไปสุ่มเสี่ยงหาอยู่ในห้องสมุดมาซั่นโอ้ได้การได้การเอาละเนาะมืดค่ำละสำหรับมื้อนี้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอืมเอาไว้มือใหม่ส่วนอ่าในห้างทองเออในไออาจารย์ที่สิเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลก็เอาไว้ก่อนเนาะส่วนคุณยายกับตินตินก็บ่เป็นหยังมื้อนี้ให้เพิ่นพักผ่อนซะมื้อนี้เออเดี๋ยวมื้อใหม่เฮาจึงไปหาเพิ่น <laughs> เออผู้จัดการกับในห้างทองก็โอเคเพิ่นก็เบิ่งเบิ่งแล้วก็เพิ่นก็บอกว่าโอ้ได้การได้การเออมื้อนี้คุณตาวิถีไทยเอาต้นกวนอูอันนี้มาเดี๋ยวมือใหม่ยังสิไปหายายเนาะเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมาหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้พ้นจากสัมภเวสีผีวิญญาณชั่วร้ายเนาะท่านผู้ชมเนาะให้พบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตเอาละสำหรับพระเอกของเรื่องในค่ำนี้ก็คือปีกกินนรีกวนอูหรือหงหยกครับท่านผู้ชม